ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้แหม งามเด้พี่น้องเอ้ย ถืกกินอยู่ แต่ว่างามพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ดอกบักใหญ่ สองดอกสิได้บ่เด้อ แม่น ดอกบักใหญ่ ดอกหนึ่งนั่นแม่นบ่พี่มนต์ ข้างหน้า โอ้ย พี่น้อง ดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ
ล่มแล้ว
แม่น
เฮ็ดแนวจ้ะ
เออ จะเฮ็ดแนว ดอกนี้เป็นไง สองดอกนี่น่าสิพอได้อยู่ ปาดเบิ่งกัน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทางเมืองไทยแล้วก็ทางเมืองอื่นๆ เนาะจ้า ทางเมืองนอกคือกัน มื้อนี้ยายแววสิพาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง ไปเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้า ช่วงนี้โค้งสุดท้ายของการเก็บเห็ดเผิ้งแล้ว แต่ว่าก็สิไปเลาะเบิ่งว่าสิได้บ่ได้เนาะพี่น้อง ก็สิไปเบิ่งค่ะ เทื่อได้เห็ดดำ เห็ดหยังเกาะ เห็ดแคนตาเลนเนาะจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเฮาสิได้บ่ได้มื้อนี้จ้า ไป พี่น้อง ดอกแรกแหกมันจ้ะ ขาน่าจะได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าดอกสิเฒ่าแน่
นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ
นี่ดอกนี่ งวดสุดท้ายแล้วเบิ่งทรง โอ้ ดอกนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วดอกนี่ สิเป็นพันธุ์เนาะ เฒ่าแล้วจ้ะ นั่นน่ะดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันเฒ่าเบิดแล้ว ดอกเฒ่าเบิดแล้วจ้ะ ขาพี่น้อง ได้ขาอยู่เนาะจ้ะ เอาขาไปอบแห้งพี่น้อง
นี่พี่น้องดอกหนึ่ง แต่ว่าฮอยทากกินนะพี่น้อง ฮอยทากกินบักหลายหนึ่ง แต่อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดมันอยากเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ขึ้นกะห่างๆ จ้ะ กะสิมีทากมีตัวหนอนมากิน กินแมงมากินเยอะเนาะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ใต้ต้นสนนี่สิแม่นอยู่เด้พี่น้อง นี่ โอ้ย แม่นอยู่พี่น้อง นั่น ดอกกำลังอ่อนๆ จ้ะ ปาดขาก่อนพี่น้อง ขาบ่ค่อยเสียเลยจ้ะ ถ้าอยู่ใต้ต้นสนมันสิขาวๆ เนาะ กำลังอ่อนๆ พี่น้อง แต่ว่าอันใดที่เป็นเหลืองๆ เป็นอันนี้ก็ปาดถิ่มเบิดเลยเนาะจ้ะ เออ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่เน่าแล้ว พี่น้อง เฒ่าแล้ว ปาดเบิ่งขามันสิได้บ่เนาะ อุ้ย ขาได้อยู่เด้พี่น้อง ขาได้อยู่เด้ นั่น ปาดขาถิ่มไว้ โอ้ย ขาได้อยู่ ขาได้อยู่เด้นี่ เล็มเอาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ย่างมาบักไกล พ้อดอกหนึ่งงามพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย แต่ได้ตอนสาดมันก็สิเบิดยามแล้วเนาะ ได้ดอกหนึ่งงามพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เออ งาม โอ้ ดอกนี้งามพี่น้อง ยังโชคดีเลย ดอกงาม ดอกใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง พอได้อยู่จ้ะ หนอนกินอยู่เนาะ ก็พอได้อยู่พี่น้อง งามอยู่จ้ะดอกนี้ งามงามพี่น้อง มันหมานบ่รุ่นมื้อนี้ ได้ส่ำใดจั่งไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตามไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่มนต์ลาวตาดี พ้ออีกแล้ว โอ้ ขาเน่า แต่ว่าดอกได้อยู่ นั่น ขาเน่าดอกได้อยู่พี่น้อง ดอกได้อยู่พี่น้อง เฮาไปเบิ่งดอกนี้กันจ้ะ เฮาไปเบิ่งดอกนี้กันว่าสิได้บ่ได้เนาะ นี่ ดอกนี้ก็ทรงงามอยู่เด้พี่น้อง โอ้ ขาได้อยู่พี่น้องดอกนี้ โอ้ ขาแข็งดีอยู่พี่น้อง ขาแข็งขาแก่นดีอยู่จ้ะ ขาแข็งขาแก่นดีอยู่ดอกนี้ งามๆ พี่น้อง สองดอกจ้ะพี่น้อง มองนี่ งามๆ ดอกนี้ก็น่าสิได้อยู่เด้อพี่น้อง แมงกินแต่ก็น่าสิได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวปาดเบิ่งขาเนาะ พี่น้อง รอบสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สิได้กินเห็ดเผิ้งสิออกรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ ต่อไปก็สิได้เฮ็ดแนวอื่นเนาะ ปาดลงแมงกินออกก่อน ได้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ปาดขาออกมึง เดี๋ยวนี้ไปปาดไปล้างออกอีกเทื่อนึงนะพี่น้อง ได้อยู่เนี่ย พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่พี่น้อง สิได้พอแกงกันตัวละ เก็บไปเก็บมาพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า เดินมาบักไกลพี่น้อง ย่างมาบักไกลได้พ้อดอกหนึ่งพี่น้อง รอบสุดท้ายเด้อพี่น้อง มาอีกรอบหนึ่งยังสิได้กินบ่ได้กินเด้อ โค้งสุดท้ายพี่น้อง พี่น้อง แมงกิน
เลาะให้มันทั่วซะติสัน
เข้าป่านี่สองคนเด้อพี่น้อง เอาวอมานำ <laughs> ย้านหลงกัน เอาวอมานำจั่งอันย่างคนละมุมจั่งบ่ได้นำหากันยาก ทันสมัยเด้อเข้าป่าซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดอกนี้ดอกบักใหญ่พี่น้อง เฮาสิได้บ่เนาะบาดนี้ มึงเด้อพี่น้อง มึงนะ ฮอยแมงก็กินพุ้นน่ะ มึงเด้อพี่น้อง มึงเด้อ สิปาดออกพี่ดอก โอ้ย ขาเสีย
ใหญ่อีหลี เอา
เอาใหญ่
ใหญ่
<laughs> ดอกบางนั้นเฒ่าแล้ว
เฒ่าผิด
เฒ่าแล้ว <laughs> ชราภาพ เอา ปาดเอาพี่น้อง พอได้อยู่ ฮอยทากกินพี่น้อง ทากเจาะกิน ปาดออก ได้อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง พี่น้องจ๋า เดินมาเจออีกแล้วสองดอกพี่น้อง มีดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่ใต้ต้นสนพี่น้อง กำลังงามๆ โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่พี่น้องเลย แต่ว่าขาโดนกิน โอ้ ขาแก่นอยู่แต่ว่าจะเป็นเชื้อราจักหน่อยอยู่พี่น้อง มันซุ่มเนาะ แต่ว่าดอกแน่นดีอยู่พี่น้อง ดอกนี้โดนกิน ขากวางเบิด ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ ดอกนี้แหม งามเด้พี่น้องเอ้ย ถืกกินอยู่ แต่ว่างามพี่น้องเอ้ย ปาดขาออกหลายเติบไปพี่น้องเอ้ย เพราะหนอนมันเจาะเนาะ คันหนอนบ่เจาะก็สิได้หลายเติบอยู่ขา งามพี่น้อง พอได้อยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง เห็ดเผิ้ง โอ้ย งัดขึ้นเอา โอ้ย งามพี่น้อง กำลังแซ่บๆ หวานๆ เด้อแบบนี้ หวานจะจ่วยเด้อพี่น้อง หั่นแกงสิ พี่น้อง ปาดขาแข็งดีดีพี่น้องเอ้ย ขาบ่เสียเลยพี่น้อง งามคักดอกนี่ พี่น้อง <coughs> ดอกนี้ก็งามอยู่จ้ะ ดอกอ่อนๆ พี่น้อง ดอกอ่อนๆ จ้ะ โอ้ย พี่น้อง ดอกบักใหญ่ สองดอกสิได้บ่เด้อ แม่นดอกบักใหญ่ ดอกหนึ่งนั่นแม่นบ่พี่มนต์ ข้างหน้า โอ้ย พี่น้อง ดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ
ล้มแล้ว
แม่น
เฮ็ดแนวจ้ะ
เออ จะเฮ็ดแนว ดอกนี้เป็นไง สองดอกนี่น่าสิพอได้อยู่ ปาดเบิ่งกัน พี่น้องมาปาดขา จุ่มบักใหญ่ เออ นี่ ได้เต็มตาเนาะ พี่น้อง เห็ดคันอยู่ในป่าใหญ่มันสิดอกใหญ่ขาใหญ่เนาะจ้ะ ขาแม่พี่น้อง เฒ่าแล้วดอก เฒ่าแล้วพี่น้อง แม่นเป็นแนวซะ ดอกนี้เป็นไดนี่ เฒ่าแล้วพี่น้อง จ่งให้มันเป็นแนวเนาะจ้ะ นี่พุ่นน่ะ เฒ่าเบิด
เออ คันขามานะ
ดอกนี่ดอกใหญ่คักแน่ๆ มึงเนี่ย ขามันสิได้บ่ ปื๊ดโถ ดอกใหญ่คักแน่ๆ เอาเบิ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง
บ่ได้ก็เป็นแนว
มันบ่ได้ก็เป็นแนว สิเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องว่าสิได้บ่ได้ เบิ่งนี่ ปื๊ด ขาได้บ่วะ
กระป๋องเป็นรอยเลย
เออ บ่ได้ ปาดเบิ่งขาเด้อ โอ้ย บ่ได้ เอาทิ่มดอก โอ้ ใหญ่คักว่ะ เฒ่าแล้วพี่น้อง ปล่อยให้มันเป็นเสี้ย ขามันก็สิได้อยู่ แต่ว่าบ่เอาดอก มันเฒ่าแล้วเนาะ มันเป็นแนวซะ เออ งามคักพี่น้องเลย พี่น้อง ป่านี่พ้อสองดอกพี่น้อง กำลังงามๆ นี่ดอกนี่ อ่อนๆ พี่น้องเลย โอ้ พอกินเลยวะ พอดีกินเลย นั่น โอ้ ขาได้อยู่ ขาขาวอยู่ ขาบ่เสียตัวพี่มุ่น ขาดีดี ขาดีดีนะ ขาบ่เสียเลยพี่น้อง นี่ ขาขาว สองดอก งามๆ พี่น้องเอ้ย มึงนี่ มาพ้ออันเห็ดเน่ากองเอเลยอยู่พี่น้อง ดอกนี้ได้บ่ โอ้ ดอกนี้ โอ้ย เน่าแล้ว นี่ขา โอ้ ดอกนี้น่าจะได้อยู่ ได้แต่ดอก นี่ พอได้อยู่ดอก ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเห็ดเผิ้งเน่าแม่นหมดเลยนี่ พุ้นน่ะ นอนกองอยู่ นอนแข็งเป็นเสี้ย แม่นหมดพี่น้องนี่ นอนเอิงเคิงเป่งเคงอยู่นี่ แม่นหมดเลย เฒ่าหมดแล้วพี่น้อง เฒ่าหมด พุ้นน่ะ ปื๊ด ดอกไง ป๊าด ช่องน้อยๆ เดียวๆ เป็น 10 ดอกไหม พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้น่าจะได้อยู่พี่น้อง โอ้ย ขา นอนเอาก่อน ขาบักงามเลยพี่น้องเอ้ย ปาดขามันก่อน แต่ว่าขาอยากเสียอยู่ ขาเสียอยู่พี่น้อง ได้แต่ดอก โอ้ย เฒ่าหมด เสียดาย โอ้ เดี๋ยวจุ่มนี่เป็น 10 กว่าดอกเด้อ คือแม่นมาทันมันเนาะ พูดอะ เออเนาะ เฮาบ่ได้เบิ่งเนาะ เฮาบ่ได้แวะเบิ่งนี่ พี่น้อง ได้อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เออ เฮาบ่ได้เข้าวัง ที่เฮาไปเก็บเห็ดขอนสนนั่นเนาะ อาทิตย์ที่แล้วน่ะ พอดีเด้
นี่ละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดมื้อนี้เนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง จ้ะพี่น้อง จั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า จากช่องคนไทยในเดนมาร์ก แหววเดนมาร์ก สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีจ้า